ลูกหนี้กรูทำโรงทานฉ่ำ ถ้ากูทวงหนีมัน กูจะบาปไหมวะ บัญชีนี้ ไม่ใช่แค่สมุด แต่คือคัมภีร์ชำระกรรมของคนไม่รู้จักคืนเงิน ปิดไฟหน้าบ้าน แต่ไฟเวรกรรมมันส่องสว่างกว่าหลอดไฟนะมึง เสียงกรวดมันไม่เคยโกหก ทุกก้าวที่กรูเดิน คือหนึ่งหน่วยความบาปที่กำลังสะสม เอาจริงนะ ถ้าทวงหนี้แล้วจะบาป กรูก็จะบาปแบบเป็นระบบ มีรายชื่อ มีทะเบียน มีหลักฐาน ถึงอย่ามาแถ ตั้งแต่นาทีนี้ หมู่บ้านนี้มีศาลชำระหนี้อย่างเป็นทางการ ใครติดหนี้กรู จงเตรียมใจเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเถื่อน ตั้งแต่วันนี้ ชื่อของพวกมึงจะถูกบันทึกเข้าสู่บัญชีดำลูกหนี้หมู่บ้าน หลุดยากกว่าบัตรคนจนอีกนะ ขอประกาศผ่านสารเสียงตามสายหมู่บ้าน ผู้ใดมีชื่ออยู่ในดำลูกหนี้ กรุณาเตรียมตัวรับหมายเรียกศาลชุมชนเถื่อน นับจากนี้ หมายเรียกศาลชุมชนเถื่อนจะถูกส่งถึงหน้าบ้าน เซ็นรับหรือไม่รับ ก็ถือว่ารับแล้วนะ เพราะกรรมมันเซ็นแทนให้ ขอเปิดศาลสนามกลางหมู่บ้าน ใครมีหนี้ เชิญนั่งเก้าอี้สีซีดด้านหน้า อย่าทำเสียงดัง เดี๋ยวหมู่กรรมมันจะตื่น ขอเชิญรายชื่อแรก ผู้ที่เคยพูดว่า พี่เดี๋ยวโอนให้พรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้ของมันไม่มีจริง กรุณาขยับเก้าอี้มาด้านหน้า อย่าให้กรูต้องเรียกซ้ำๆ รายชื่อที่สอง ผู้เคยพูดว่าแป๊บหนึ่งนะพี่ขอไปยืมของเพื่อนก่อน แต่จนตอนนี้ ถัดมา เจ้าของคำพูดในตำนาน เดี๋ยวไปยืมบัตรคนอื่นมาโอนให้ แต่จนทุกวันนี้บัตรคนนั้นก็เงียบเหมือนวิญ เลื่อนนัดโอนมาหลายครั้งแล้วนะคะ สะดวกจ่ายเมื่อไหร่ดีคะ รายถัดไป เจ้าของคำพูดว่าหนูงงระบบธนาแต่หน้าแปลก ตอนเติมเกมระบบไม่เคยทำให้หนูงงเลย เริ่มมีของเซ่นแล้วสินะ หมูกระทะข้าวจี่เหล้าขาวของดีทั้งนั้นไง แต่ศาลชุมชนเถื่อนไม่ดูของเซ่น หมูกระทะ ถือว่าเริ่มดี กลิ่นศรัทธาพอมี ข้าวจี่ วางมันงั้นๆ เหมือนทำส่งๆ ศาลชุมชนเถื่อน ขอประกาศหลักเกณฑ์รับของเซ่นต้องมาพร้อมความจริงใจ ไม่ใช่ท่าทีลวกๆ ศาลชุมชนเถื่อน ขอประกาศวันพิพากษา หมู่กรรมจะเริ่มเก็บยอดในคืนนี้ชี เมื่อเสียงฆ้องดัง บัญชีหนี้จะไม่ใช่เรื่องหยอกกันเล่นอีกต่อไป เพราะตั้งแต่นาทีนี้หนนศาลชุมชนเถื่อน จะเริ่มคิดดอกเบี้ยตามความแค้น ตอนยืมทำเป็นรีบ ตอนทวงทำเป็นยุ่ง ยุ่งยันชาติหน้าเลยไหม ถามจริง ศาลชุมชนเถื่อนเปิดรอบใหม่แล้วนะ ลอกชื่อตัวเองออกจากบัญชีหนี้ แล้วคิดว่าจะรอดเหรอ ลบในกระดาษได้ แต่ลบหนี้ในชีวิตไม่ได้ เข้าใจนะลูก ตั้งกลุ่มแชทลับเอาไว้พูดหนีหนี้ แล้วคิดว่าศาลไม่รู้เหรอ ศาลไม่พูด แต่ศาลดูอยู่นะลูก ศาลไม่ได้เงียบ ศาลแค่ดูอยู่ ใครคิดว่าศาลไม่รู้ ศาลขอแจ้งให้ทราบตรงนี้เลยว่าศาลรู้หมด ไม่ต้องเนียนนะลูก ศาลติดกล้องไว้แล้วนะลูก จากนี้ใครมีเงินซื้อของ แต่ไม่มีเงินโอนหนี้ศาลจะเห็นหมด แต่นาทีนี้ศาลจะเริ่มเรียกตัวกลางคืนแบบไม่แจ้งล่วงหน้า ใครได้ยินเสียงลำโพง แปลว่าถึงคิว หนีไม่ทันแล้วนะลูกศาลจะเริ่มเรียกชื่อทีละคน ใครได้ยินชื่อ ให้เดินออกมาหน้าลาน อย่าทำเงียบศาลถือว่ารับทราบแล้วนะลูก
คนที่จะบอกว่าจะโอนแต่ไม่เคยโอนจริง ใช้คำว่าเดี๋ยวเหมือนมีอายุยืนยาวไปถึงชาติหน้า ขยับมานั่งที่เก้าอี้ซะลูกศาลรออยู่
ส่วนคนที่อ่านแล้วไม่โผล่มาด้วยประโยคว่าเพิ่งเห็นข้อความ เพิ่งเห็นจริงนี้ศาลเริ่มได้ยินคำว่าขอโทษนะ เดี๋ยวหาให้บ่อยป้าเข้าใจนะว่าปากพูดง่าย
ศาลอยากบอกให้เข้าใจตรงกันศาลให้โอกาสแต่ศาลไม่ได้ให้เวลาไปยืดอีก ใครจะเคลียร์เคลียร์ใครจะหนีก็หนี แต่กรรมมันเดินไวกว่าเท้าลูกนะ
คืนนี้
ศาลจะเปิดบัญชีครั้งสุดท้าย ใครจะจ่าย ใครจะหนีก็หนี
ศาลเก่าปิดบัญชีไปแล้ว แต่ศาลใหม่ไม่ได้แค่ทวงศาลจะตามล่า อย่าหวังว่าจะซ่อนจากระบบใหม่ได้ ตอนยืม พูดเพราะเหมือนนางฟ้า พอถึงตอนทวง กลายร่างเป็นผีเฉยเลยลูกเลยศาลเลยต้องตามมาดูให้ถึงหน้าบ้าน ว่าตอนนี้ยังเป็นคนอยู่ไหม
เปิดประตูเถอะนะน้องฮักนูศาลไม่ได้จะมาจับกุมศาลแค่อยากจะคุยด้วย แต่ถ้าน้องฮักนูปิดประตูหนีไปแบบนี้ศาลอาจจะต้องไปเยี่ยมในฝันนะน้องฮักนู
ศาลไม่ได้ต้องการคำขอโทษศาลต้องการแค่ความจริง เพราะคำขอโทษแบบลมปากแบบนี้มันไม่เคยใจจ่ายหนี้ใครได้เลยลูก คืนนี้ศาลจะปิดบัญชีทั้งหมด ใครที่ยังเป็นหนี้ก็ให้กรรมจัดการตัวเอง เพราะนับจากคืนนี้ไปจะไม่มีใครหนีกรรมได้อีกแล้วนะลูก ตอนยืมพูดเพราะเหมือนจะกราบ ตอนทวงเหมือนจะกัด พวกแกต้องชดใช้ ไม่มีทางหนีพ้นจำไว้ให้ดีว่าใครคือลูกหนี้ แล้วเงียบ ยืมแล้วหนี ยืมแล้วบล็อก สัตว์นรก คิดว่าป้าไม่กล้าทวง ป้าทวงแบบมีศิลปะ ทั้งเจ็บทั้งฮาแต่เงินกูต้องได้เงิน บางคนป้ายังไม่ทันทวง วิญญาณเจ้าหนี้ก็ลุกขึ้นมาก่อนแล้วศาลนี้ไม่ต้องมีหมายศาลมีแต่หมายกรรมศาลจะปิดบัญชีทุกเล่ม ใครเคยยืมแล้วหนี คืนนี้ไม่มีที่ให้หนีอีกแล้ว ยืมแล้วหาย เหมือนตายทั้งเป็นลูก ศีลธรรม ตอนยืม พูดเพราะเหมือนจะกราบ พอถึงวันทวงทำเสียงแข็งเหมือนจะกัด นี่มันไม่ใช่คนแล้วลูก นี่มันหนี้เดินได้ ลูกหนี้สายบล็อกน่ะ แค่หนีความจริง ส่วนเจ้าหนี้สายบุญ แค่กลัวบาปตอนด่า วันหนึ่ง กรรมจะตามเอง